ฮ่า ฮ่า Hey JSPKK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอ style กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเสเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลก yea ได้ตังค์วันแรกค่าแรง100 บาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาร์ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาฐานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญ ชื่อเสียงเงินทองที่กูมี เปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไหร่ จนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรากตำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้ กูไม่แคร์คำคน กูไม่สนคำด่า มีคนรักต้องมีคนเกลียด น้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจม ยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตั้งแต่เป็นซุปตาร์ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพระสุธา จงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟ ผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ฮ่า ฮ่า Hey JSPKK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอ style กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเสเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลก yea ได้ตังค์วันแรกค่าแรง 100 บาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาร์ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธาฐานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญ ชื่อเสียงเงินทองที่กูมี เปลี่ยนกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไหร่ จนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไป ลำบากตรากตำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้ กูไม่แคร์คำคน กูไม่สนคำด่า มีคนรักต้องมีคนเกลียด น้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจม ยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะ น้องเอ้ยตั้งแต่เป็นซุปตาร์ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา เอาทุกคำดูถูก เก็บมาเป็นเชื้อไฟ ผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคน ทำตนแพ้พ่าย ภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ฮ่าฮ่า Hey JSPKK กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เจียมตัวเสมอ style กู is my life จบการศึกษาแค่ป.6 เก่งมาเรเกเรเสเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่ลงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลก yea ได้ตังค์วันแรกค่าแรง 100 บาท ผ่านทุกข์ผ่านร้อนท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตา บางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะ ตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาร์ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธา ไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่า ถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลา มึงจงฟังให้ดี ถ้าตีนยังยืนบนพสุธา จงอย่าเดินกลับหลัง อย่าหยุดยั้งกับศรัทธาฐานะตอนนี้ดีเหลือเกินกับครึ่งชีวิตที่เผชิญ ชื่อเสียงเงินทองที่กูมี เปลี่ยนกูไม่ได้ว่ะ confirm จะโด